จะให้ดูมะม่วงพันธุ์โบราณ ปกติแถบอีสานมันจะมีอยู่3,000อันนี้ให้ดู2,000ไอ้ตัวนี้แหลมๆยาวๆนี่ มันเป็นลูกไม่เล็ก ตัวนี้แถวบ้านเขาจะเรียกว่ามะม่วงกะศอ จะมีรสหวานหอม เนื้อไม่มาก แต่ว่ามันมีรสอร่อยเฉพาะของมัน มะม่วงพันธุ์โบราณ อันนี้เรียกว่ามะม่วงกะศอ ไอ้ตัวนี้เรียกว่ามะม่วงกะล่อน ลูกเล็กๆเท่าไข่ที่รสหวาน มันมีเนื้อนิดเดียวแต่ว่ามันหวานหวานมันหอม คนแต่ก่อนคนเฒ่าคนแก่แต่ก่อน ก็จะ ปาดข้างบนออกลูกสุกมันแล้วก็จะบีบเอาเม็ดมันออก เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวยัดเข้าไปข้างใน เขาเรียกว่า มะม่วงโบก มะม่วงโบกข้าวเหนียว สมัยทุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้วแม้แต่พันธุ์มะม่วงพวกนี้ก็เหลือน้อยแล้ว เขาตัดทิ้งหมดก็เอามะม่วงพันธุ์สายพันธุ์ใหม่มาปลูกหมด ของพื้นถิ่นอีสานมันเลยหายไป มะม่วงกะศอ มะม่วงกะล่อน เอาข้าวเหนียวยัด กินอร่อยพวกเด็กๆชอบสมัยก่อน เดี๋ยวนี้เขามีการเพาะขายแล้วนะเขาอนุรักษ์เพราะมันเป็นรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของมัน เนื้อไม่เยอะแต่มันอร่อยดี มันไม่เหมือนใคร มันจะมีอีกตัวหนึ่งเรียกว่ามะม่วงกระโดน วันนี้ไม่ได้เก็บมาถ่ายให้ดู มะม่วงกระโดนนี่คล้ายกับมะม่วงเบาปักใต้นั่นแหละ เขาบอกว่ามันเป็นมะม่วงพันธุ์ปักใต้ที่จริงมันภาคอีสานมันมีมาเกิดมาก็เห็นมันเลยแหละ มันจะมีรสเปรี้ยว เขาไปจิ้มพริกเกลือนะ อยู่ที่สวนก็มีหลายต้น เขาบอกว่ามันเป็นพันธุ์ปักใต้จริงมันไม่ใช่หรอก มันมีอยู่ทั่วไปนะแต่ที่ไหนมันจะมีมากมีน้อยกันนั่นแหละ มะม่วงเบาปักใต้ครับว่าที่จริงแถวบ้านเขาเรียกว่ามะม่วงกระโดน เปรี้ยว เนื้อเยอะ เวลามันสุกก็จะเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยก็จะมาทำเป็นมะม่วงกวน เมื่อก่อนก็จะมาผสมใส่กับมะม่วงพวกนี้แหละ มันก็จะเกิดรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเป็นมะม่วงกวนไว้กินยามหน้ามะม่วงหมด